ตอนนี้ต้องใส่หมวกนะครับ เพราะว่า ผึ้งโหดนะครับผม สิ่งสำคัญคือ <laughs> ไอ้โม่งแล้วล่ะตอนนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้โบก ขึ้นมาไม่ต่อยหรอก แต่เวลาโบกเนี่ย เอาเรื่องนะครับ หลายๆคนก็เจอในเคสนี้นะครับอย่างน้อยไอ้โม่งต้องกัน หน้าตาเรานะครับผม นั่นแหละคือสิ่งสำคัญตอนนี้ต่อยมือนะฮะ ต่อยข้อมือ อ่ะลุยไม่ลีลา นานแล้ว <laughs> เดี๋ยวน้องๆถามว่าพี่พรานทำอะไรนานจัง ปิดไปเลยครับ โหน้ำพอหน่อยนึงมันดูดนะครับผม ปอนเพิ่งกวนป่ะ ครบไม่ค่อยติด <laughs> ตอนนี้ครบอย่าล่วงนะ ยี่สิบห้าวันนะครับจากวันเกาะ รอยปากด้วย ตรงนี้นะ เวลาต่อยหนักๆก็ ดึงครบขึ้นมานะครับ โอ้โห เดี๋ยวสอนหล่นนะ โอ้ โอเค โรยครับผม อันนู้นปล่อยไว้นะครับ <laughs> แต่ออกนะครับผมอย่างนั้นนะ จะอยู่หรือไม่อยู่ก็ อีกหน่อยแต่มันแก่เราไม่เอาไป อ่า โดนมือไปสี่ที่ พุงหนึ่งที ที่หัวเยอะแต่ไม่เข้าติดที่โม่งนะครับต่อยไม่ถึงที่คอไม่โดน ที่เท้าไม่โดนนะไปขอบคุณทุกท่านต่อยเห็นไหมฮะ เออ ไปเลยจุดเข้ามาเปล่า ดึงดึงเออ ออกไปเลย เนี่ยต้องเนี่ย สองร้อยห้าสิบรวมส่ง สั่งไปที่เพจ Facebook หญิงพลอยแต่มือโดนสองสามทีแล้ว เมื่อกี้ว่าทีเดียวไม่ใช่ ต่อยอีกนะครับ ต่อยแล้วก็ถอนถ้าต่อยไม่ถอนมันก็ปวดใช่ไหม ไปเดี๋ยวถอนถอยอีกมีลุ้นตอนถอยอีกต่อยอีกนะครับผึ้งแบบนี้นะขึ้นเงียบโบกใส่ ใส่นี่คือหมายตอนมาต่อย ลงต่อยถึงกกจนกลับบ้าน นั่นแหละครับผึ้งมันมีหลายประเภทหรือว่าตอกทอยลูกเดียวลงไปต่อย ทรมานมาถึงตีพอตีเสร็จเลิกต่อยถอดทอยสบาย มันมีหลายประเด็นนะครับเรื่องการตีผึ้งนะคือเราไม่ไม่ได้ว่าเราโม้หรือว่าอะไรแต่ผ่านมาหมด นะครับตั้งแต่เล็กอ่ะนะครับแล้วก็ปู่ย่าตายายที่เขาตีกันมานะครับ ก็ได้รู้ได้ ทุกอย่างนะครับว่ามันเป็นอาการอย่างไงหน้าไหนมันจะดุอะไรเงี้ย บางคนบอกถารู้ได้ไงว่าผึ้งดุ ก็มันย่างเข้าดุแล้วไงนี่ไงโดนสวัสดีครับ ผึ้งหน้านี้ก็อย่างนี้นะครับรู้เขารู้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเตรียมทำไมผมถึงมัดครบดี และไม่ค่อยเปิดหน้าในหน้าฝน ตัวหากินมาเปี้ยเข้าตามันก็ไม่คุ้มใช่ไหมฮะ นะบางทีมันโคบหล่นเห็นไหม รังนกกระจาบ ผมเอาได้นะแต่ที่ไม่มีไข่นะครับคือเราประทังชีวิตเรา เอามาจุด เพื่อประทังที่ว่าผึ้งมันลุมอยู่บนต้นเนี่ยแล้วก็ค่อยลงไปนะครับ ลงแบบมีสติ จุดรังนกก็มันก็เกิดควันนะครับบางทีมีเคสนั้นด้วยนะครับ คือต้องเอากันแบบนั้น ไม่งั้นเราไม่รอดนะ นี่ครบตีผึ้งตั้งแต่ต้นมะกอกนะ ผมห้อยไว้ มัดอย่างดี แต่มันอึนหน่อยนึงเพราะว่าวันนั้นผมเอาน้ำราดดับมันเข้าไปข้างในนะ ลงก็ต้องอย่าทิ้งครบนะครับน้องๆมันตอมอยู่ อึ๊บ โอ้โห คนบอกทำไมไม่ใช้ safety อะ ไม่ถนัดจริงนะครับต้องขออภัย อยากจะใช้แต่ชุดมันต้องดีกว่านี้ เนี่ย ผมไม่เคยรูด safe เลยโดนพุงไปทีนึงสองที นะครับกางเกงนี่ต่อยเข้าแต่กว่าจะติดเนื้อมันก็จะดุ้งอยู่ เราก็ถอนออกได้เสื้อ ส่วนมากไม่โจมตีฟังไว้นะครับ ชุดส่วนมากไม่ค่อยโจมตีโจมตีนี่นี่ตีนมือ หัวคอส่วนใหญ่ ถ้าไม่หนักจริงๆจะไม่ค่อยต่อยขาต่อยใคร ต่อยเสื้อ นะครับ นั่นแหละครับคือหลักการที่เรารู้เทคนิคของมันนะครับผมถึงได้ใส่ชุดธรรมดาใส่ชุดทหารอะไรเงี้ยตีได้ ปาดเอาตัวมาพอกินพอขายได้มานะครับ แต่ที่มันแก่ผมไม่ได้เอามาเด้อ เออสี่ห้าตัวธรรมดานี่ก็ห้าหกตัวสี่ห้าตัวห้าหกตัวประมาณนั้น เราไม่ต่อขา นะครับ เหรอ มันมันไปกวนป่ะเมื่อกี้นะ อืม โอ้โหนนลูกนึงยืม เฮ้อลืมทอยเสียดายเสียดายลูกต้องห้าสิบบาท ต้องถอดให้หมดนะครับน้อง <laughs> ที่หลังต้องทำสายคล้องไว้ไอ้ขวานพี่อะ ไม่มีขวานไม่มีสายคล้องโอ้โหจริงลงมาเอาคนเดียวอะ ประจำว่าจะทำไม่ได้ทำ เฮ้ยมันไม่มีสาย ไม่ได้เจาะรู เห็นไหมการจับการเหยียบนะครับ แล้วก็ใช้งานมือเดียว เคาะหรือนวดไปเรื่อย <laughs> อืมพี่ก็ต้องลง ขาลงไม่เท่าไหร่หรอก ขาขึ้นมันก็จะโดนดั้มมันไง ฮะ เห็นไหมแค่นี้เองครับผมการตอกนะ แน่น โทษเด้ออยู่ไหนนะ อืม ไปเดี๋ยวถอดตรงไอ้ถอดทอยลงทั้งหมดนะครับผมไม่คาไว้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมอีกครั้งนึงนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปโหดๆก็ได้เจอกันนะครับ ช่วงนี้ก็หาปลาบ้างหาปูบ้างแล้วแต่หาหอยบ้างนะครับ ก็นานๆออกหาผึ้งแต่ก็ได้นะครับผมออกก็ได้ อย่างวันนี้น้ำก็เป็นดอกหญ้าดอกวัชพืชต่างๆนะครับมันออกนะครับ แล้วก็รวมทั้งพืชสวนนะครับ ที่เขาไม่ฉีดยาอะไรเงี้ย น้ำสวยใส คือมันจะแตกต่างจากเดือนสี่เดือนห้านะครับท่านลองดูนะครับน้ำเหลวใสเนี่ยไม่ใช่น้ำผึ้งฝนเข้าไม่ใช่นะครับมันเหลวไปตามฤดูของมันนะครับ สวัสดีครับผม